ตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 พระราหูจรจะย้ายจากราศีมีนมาสถิตราศีกุม ซึ่งเป็นภพสุภะของชาวลัคนาราศีเมถุน เป็นระยะเวลา 18 เดือน มีแนวโน้มว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีความเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้าจะเจริญก้าวหน้า ด้านการศึกษามีโอกาสได้รับทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศ สำหรับคนลัคนาสถิตราศีเมถุน พระราหูจรซึ่งเป็นตัวแทนภพสุภะเข้ามาเดินในราศีมีน ซึ่งเป็นภพกรรมะของดวงชะตา 18 เดือน ที่พระราหูจรเดินอยู่ในราศีมีนนี้ ท่านจะมีโชคด้านการงาน หรือมีคนสนับสนุนเรื่องการงานอาชีพ ได้โยกย้ายงานที่ดีขึ้น หรือได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้บริหารแบบไม่คาดคิดมาก่อน แต่ก็ไม่วาย มีศัตรู หรือปัญหาอุปสรรค ตามสโลกโหน เป็น10 ศัตรูปองจะคอยจ้อง ทำมีทา พวกท่านจะมีอาการทุกขโชค คือทุกข์แล้วได้โชคในเรื่องงาน ถึงแม้พวกท่านจะถูกศัตรูในเรื่องงานขัดแข้งขัดขา แต่เป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีเมถุน ที่พระราหูจรอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดี เข้าตำรา นักเลงอยู่วัด จึงทำให้พวกท่านแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะดาวพฤหัสบดีถือเป็นดาวครู ดาวแห่งปัญญา ตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 พระราหูจรจะย้ายจากราศีมีนมาสถิตราศีกุม ซึ่งเป็นภพสุภะของดวงชะตาพวกท่าน เป็นระยะเวลา 18 เดือน ภพสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ตำแหน่งหน้าที่ การเดินทาง การท่องเที่ยว ต่างประเทศ คนอุปถัมภ์ ในช่วง 18 เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุน จะเกิดอาการอยากปรับเปลี่ยนบ้านที่อยู่อาศัย หรือเดินทางท่องเที่ยว หรืออยากพบปะผู้คน โดยเฉพาะผู้ที่กว้างขวางในวงการต่างๆ หรืออยากเสี่ยงโชค การที่พระราหูจรมาสถิตภพสุภะและได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งตำแหน่งนี้หมายถึงความมั่นคง ความแน่นอน ความมีหลักมีฐาน ความมีมานะอดทน จึงมีแนวโน้มว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีความเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้าจะเจริญก้าวหน้า ด้านการศึกษามีโอกาสได้รับทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศ และจะได้รับการเกื้อกูลอุปถัมภ์จากพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ เจ้านาย เป็นอย่างดี การที่พระราหูจรมาสถิตราศีกุมภพสุภะนี้ ตรงตามสโลกโหรที่ว่าเป็นก้าวได้ลาภชั่วผู้เฒ่าตัวกล่าวมายา คำว่าได้ลาภชั่วก็หมายถึงทุกขลาภ คือ ต้องทุกข์ก่อนถึงได้ลาภ ชาวลัคนาราศีเมถุนกว่าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ก็ต้องลงทุนลงแรงกันจนเหนื่อยกว่าจะได้สิ่งนั้นมา ส่วนคำว่าผู้เฒ่าตัวกล่าวมายา หมายถึงผู้ใหญ่เข้าใจผิด ท่านอาจจะมีปัญหาเกิดข้อขัดแย้งข้อพิพาทกับผู้ใหญ่ใกล้ชิด จากความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งผู้ใหญ่นี้อาจหมายถึงพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในวงการงาน ในช่วงที่พระราหูย้ายมาสถิตราศีกุมภพสุภะนี้ พวกท่านชาวลัคนาราศีเมถุน ควรมีความอดทน อดกลั้น โกรธ ก็ให้เก็บไว้ในใจ และต้องเตือนตัวเองเสมอ ให้สนใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งผิด ต้องคิดและทำทุกอย่างอย่างมีสติ ใคร่ครวญให้รอบคอบ อย่าให้พลั้งพลาดไปกับสิ่งผิด หากท่านสามารถประคองชีวิตให้อยู่ในคันลองครองธรรมได้ จะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีชื่อเสียง เกียรติยศมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้รับโชคลาภ ร่ำรวย หรือบางทีอาจจะยกสถานะทางการเงินของท่านให้สูงยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากพระราหูจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าพระราหูจรเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ ถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอนันต์ แต่หากถึงคราวให้โทษก็จะให้โทษมหันต์ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ